หน่วยละห้าร้อยกีบ เบิ่งทีละพี่น้องหม่องปลูกหมากนัดเขาเจ้าป๊าดอยู่ทั้งภูทั้งดอย สูงคักนะ ให้ข่อยจักสามหน่วยนี่เป็นหยังไงเนี่ย
เออก็เอาละแม่เจ้าสิเอาก็เอา
ข่อยจะให้ปาดให้ข่อยได้บ่นี่ข่อยอยากซิมแหม จัง
ได้
สิแม่นคือเจ้าว่าบ่ซั่นน่ะวะเจ้าว่าบ่ใส่น้ำตาล
เอาเลยซ้ำเลยสิพันก็เอา
ฮะเนาะ
บ่ใส่น้ำตาลบ่
นี่เด้อเอาสามหน่วยนี่เด้อ ข่อยสิให้เพิ่นเจ้าบ่มีมีดบ่
มีเลยเพิ่นจะเอาไป
อันนี้เด้อนี่เด้อเอาให้แหน่
ได้ได้
ใส่แม่นบ่โตเบิ่งแหน่
ใกล้นี่ไปละเละเด้อจ้ะ
เพิ่นเพิ่นไล่สดเลยได้นี่นะ
โอ้ คักแน่เนาะ
นี่ตกทันแหละ นี่ปลาทิมเกะ
โอ้มันเน่าติ
บ่เขาปัดแบบนั้นมันง่าย
มันงาม
ซื้อบักนัดหวะ อ๋อหม่องปลูกบักนัดอยู่นี่ตัวนี้เนาะ
เนาะไปขายน้ำมันเนาะเป็นสามเส้นสี่เส้นไปหมด
หวานเนาะบักนัดเนาะ
ที่เลือกเอา
หวานดีนะ
เวียงลูกชายอย่างว่าโอ้ตั้ง
โพดอันมาซื้อน้ำกระเจ้านี่
กำไรนั้นมันไปทุ่มน้ำมันนั้นด้วยเฮียน
มันพันธุ์หยังพันธุ์หยังมันคือหวานซื้อพันธุ์มันหยังพันธุ์บักนัดพันธุ์หยัง
โป
พันธุ์สิงคโปร์
อยู่ที่ดิน
ฮะ
อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดิน
เออ ดินผู้ค่อยไปปลูกแนวเดียวนี่พันไปปลูกส้มดิน
บ่มันมีมีมีสี่ชนิด
มีสี่ชนิดเออ
เออ
อันนี้พันธุ์สิงคโปร์
เออพันธุ์สิงคโปร์นี่มีสี่ชนิด
มีหยังอีกแน่
นี่
ป๊าดเขาว่าคือหวานดีแต่ว่าค่อยว่า ฮะ
พันธุ์ที่สองอันนี้อ่ะ
คือหน่วยน้อยตัวนี้นะ
อ้าวมันหักแนวนี้
เฮิ่งแล้ว
โอ้หน่วยน้อยนี่ปลูกเฮิงแล้ว
ปลูกเฮิ่งแล้ว
จะตามันเป็นอันเดี๋ยวนี้แล้วมัน
อืม
ประเภทน้อย
บ่
บัดกล้วยคือกันก็
แต่ว่ามันสุกมาก็หอมหอมกว่าอันใหญ่เด้
หอมกว่าเยอะอีก
เออ
โอ้
ฝรั่งมันมักแต่แนวนี้เลย
โอ้
ไปนับเพิ่นไปพะเผาแล้ว
ป๊าดข่อยว่าคือหวานดีเนาะข่อยว่า
หวาน
เป็นตาไปปลูกแท้วะ
มันต้องแดดละวัน
เจ้าอยู่ไสเจ้าเอาไปปลูก
เขาอยู่เมืองหน้าอยู่น้ำเมือง
เอาไปปลูกแล้วส้มว่ะ โอ้มันอยู่
อันนี้รับประกันในเรื่องว่านนี่
ป๊าดปลูกอยู่ตรงภูเลยเนาะ ดินดีเนาะ
คนตากแดดแต่ว่า
เป็นตาไปปลูกเถอะเนาะ อยากไปลองปลูกเนาะมันหวานดีเนาะ ป๊าดเถอะ ป๊าดเอามาเอามาเอามาจากภูเลยเนาะนี่เนาะ
อืมมาจากผู้นี้สวนมันขึ้นมาทายสวนเพิ่นแม่
พันธุ์สิงคโปร์เนาะ
นี่บ่บ่
ของเจ้าวะนี่
แม่น
อ๋อ
สิบปลายพัน
คือปลูกสูงข้างเนาะ
สิบปลายพัน
มันอยู่กับดินนะข่อยว่าเนาะคือเขาเพิ่นว่าน่ะดินมันดีมันหวาน
ช่องมาแล้วมันเขาบัวระบัดให้มัน
ใส่ปุ๋ยใส่ใส่ปุ๋ยหยัง
บ่บ่ใส่
บ่ใส่เลย
บ่ใส่เลย
เอาดินธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
โอ้
ปลอดสารพิษทุกชนิด
ปลอดสารพิษ
ร้อยส่วนร้อยแหละ
โอ้รับประกันร้อยส่วนร้อย
ร้อยส่วนร้อยเลย
เนาะ
บักมันหวานเลย
หวานเนาะ
หวาน
หวานแท้ว่ะ
เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอันน่ะกวนบังนัดยังบ่ได้ใส่น้ำตาลเลย
บ่ได้ใส่เลยล่ะมันหวานหวานปานน้ำผึ้งเนาะ
แม่นแหละหวานปานน้ำผึ้ง
โธ่
แท้โอปลุง
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัวมื้อนี้วันสิ้นมื้อนี้วันสิ้นเด้อมื้อนี้เด้อ
มื้อนี้วันศีลเนาะมื้อนี้เนาะ
เออมื้อนี้วันศีล
มาตัวกันได้เนาะ
เออบ่คันเฮาเฮาบ่จนเวลานี่เฮาสิเอาขึ้นเอาเฮาเอาขึ้น
เอามาลองเบิ่งแม่ไปกินลองเบิ่งแม่มันหวานคือน้ำตาลนี่
มันหวานหวานแท้เด้
อ๋อ
เมืองเชียงเงินนี่เขานิยม
เขาเฮ็ดมักนัดอันนั้นก็เอาน้ำตาลได้กะทิได้ใส่
บริการอยู่เมืองเชียงเงินเลยได้โดยตรงเลยได้
บ่ขายส่งจังไดนี่ขายส่งนี่
หน่วยห้าร้อย
หน่วยละห้าร้อย
ค่อยขายสามหัวห้าพัน
สามหัวห้าพัน
เวียงจันทน์นี่หน่วยยาวนี่หน่วยสามพันของอยู่เวียงจันทน์
แม่นหน่วยละสิบห้าพัน
ห้าพันสามพัน
เออ
ใหญ่สุดแหละสามพัน
แม่นอยู่
ได้สามโลครึ่งหน่วยหนึ่ง
ขึ้นเบิ่งน้ำมันดู
พัดหน่วยละห้าร้อยว่ะตัวนี้นะ
ก็ยังว่าแล้วแหละ
โอ้ย
รถตัวนี้เอาไปแล้ว
ร้านนี้เลี้ยงไป
รถลูกตายเอาไปไปเสี่ยงใจลูกเขา
บาท
แค่เจ้าลูกตายจากลูกเขา
หน่วยละห้าร้อยกีบ
น้ำมันเป็นสามล้านเลย
ฮะ นี่ไปรับซื้อหน่วยละห้าร้อยว่ะ
บ่เหล้าน่ะ
เออ
สุค่อยแท้บ่สุค่อยบ่ได้ขายสุค่อยอยู่ถิ่น
โอ้
แล้วก็เอามาให้เราวันนี้ก็ถามเราว่าหน่วยห้าร้อย
หน่วยห้าร้อยกีบ
ค่อยไปขายอยู่คนหนึ่งสามหน่วยห้าพัน
ห่วย
ห้าพันเลย
หน่วยละห้าร้อยกีบตัวนี้อันเดียวกันบ่นี่สิงคโปร์คือกันบ่
เออสิงคโปร์คือกัน
เรา
ตัวนี้ก็ถูกแต่ว่า
นี่แนวแนวหนึงอันหน่วยใหญ่ช่วยคืออันลูกร้อยสาวนี่
บ่
ผักชีดำได้เลย
สีดำ
โอ้
เรื่องตาหนึ่งช่องตาแล้วเนามันสุดสุดยอดเลย
โอ้คุณนี่เอามาเอามาอีกแล้วพี่นะอ่าตัวนี้ขึ้นหน่วยใหญ่ดีแท้
เออ
เฮ้ยตัวนี้บ่แม่นหน่วยติหน่วยละห้าร้อยติตัวนี้นะ
บ่แม่นบ่แม่น
เนาะ
สามหน่วยพันสามหน่วยสิบแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ทำด้วยสิบแล้ว
สามหน่วยสิบ
ตัวนั้นคือถูกสันบ่แม่นพันธุ์สิงคโปร์ว่ะ
อันนั้นมันน้อยๆนี่
หน่วยน้อยหน่วยละห้าร้อย
แม่นพันธุ์สิงคโปร์แต่ว่ามันมีสี่สี่ชนิด
เออ
แนวหนึงมันตาลุดแนวหนึงตาสวด
ตัวน้อยตัวน้อยนี่ปะถูกเนาะ
แนวหนึงมันพันว่า
ตัวนี้สามหน่วยสิบพันว่ะ
แม่นดำยาว
ป๊าดหน่วยใหญ่ดีเนาะป๊าดหน่วยใหญ่แท้ๆว่ะพุ่นน่ะย่างไปเบิ่งต้นมันก่อนนะ ไปสิพายางไปเบิ่ง บ่อนเพิ่นปลูกเนี่ย พันธุ์สิงคโปร์เนี่ยนะ อ๋อดินดีเนาะ ดินดีแท้เด้นี่เนาะ นะผู้สูงอยู่พี่น้อง มองเพิ่นปลูกนะ ป๊าด ปลูกใกล้ๆทางรถไฟนี่นะ หมากนัดหวานไหม ขายญี่ปุ่นสามหน่วย เศร้าพันนะ ยี่นี่หน่วยละห้าร้อย นี่ หน่วยหน่อยนี่หน่วยห้าร้อยกีบ หน่วยละประมาณบาทหนึ่งเนาะ นี่ พัดหน่วยใหญ่นี่ หน่วยใหญ่นี่สามหน่วยสิบพัน สิบพันนี่ก็ประมาณ ประมาณเศร้าบาทเนาะ สิบแปดบาท สามหน่วยสิบแปดบาท หน่วยละหกบาท ตัวนี้หน่วยละหกบาทตัวนี้หน่วยละบาทพี่น้อง เออหลายหลายว่า พวกนะ มองปูบางนัด พันธุ์สิงคโปร์ บางทีพี่น้องมองปูบางนัดเขาเจ้าป๊าดอยู่ทั้งภูทั้งดอย สูงคักนะ โต หน่วยละบาทหน่วยละ หน่วยละหกบาทเนาะหน่วยใหญ่เนาะ หวาน หวานเจี๊ยบเลยนะ หวานแท้นะ เอาไปขายเมืองน่านพุ่นวะนี่
แม่นขายเมืองน่าน
โอ้ เมืองน่านบ่ปลูกเนาะ
เมืองน่านบ่ปลูกเมืองน่านกาซีมาเอาที่นี่หมดแหละทางเวียงจันทน์เขาก็มาเอาอยู่นี่ ชยะก็มาเอาอยู่พี่
เชียงขวางก็มาเอา
อยู่พี่
เอาข่อยเห็นเขาเชียงขวางเขาขายเขาก็เอามาพี่ว่ะ
อันนั้นแม่นจับส้มมังนัดเขาเจ้าน่ะ มังนัดมันละหวาน
อยู่นี่ป้าโทษปานปานน้ำผึ้งเนาะ
แม่น
อยู่กับดินคือเจ้าอยู่กับดินคือเจ้าว่าเนาะ
ยังบ่ปานเราสิมันจังหน่วยเด้ซั่น
โหข่อยกินมาแล้วข่อยซื้อเขากินอยู่พุ่นน่ะ
ก็ยังส้นนี่โอ้
เออนี่ข่อยกินอยู่แคมทางอ่ะนะหวานหวานแท้ๆว่ะ
กินก็ยังส้นนี่โอ้หวานบ่หวานจะกินคือเหล้านั่นนะคือน้ำตาลนี่ว่ามาปั้นลองเบิ่งดูว่า
เนาะเนาะลองซิมเบิ่งเนาะ
เออแล้วเราจะโอ้ยดีมีแต่อู้คันเฮ็ดแล้วบ่ใส่น้ำตาล
แม่นบ่
อยากหมูอยากกินลองเบิ่งนะ
ตัวนี้ได้ขายหน่วยเท่าไหร่นี่
นี่หน่วยหน่วยสามพันสี่พันสามพันสี่พัน
สามหน่วยสี่พันบ่นี่สามหน่วยสี่พันติ
อืมสามหน่วยสี่พัน
โอ้ให้ข่อยจักสามหน่วยนี่เป็นหยังไงนี่
เออก็เอาเลยแม่เจ้าสิเอาก็เอา
ข่อยจะให้ปาดให้ข่อยได้บ่นี่ข่อยอยากซิมแหมจัง
ได้
สิแม่นคือเจ้าว่าบ่ซั่นน่ะวะเจ้าว่าบ่ใส่น้ำตาล
เอาเลยสามหน่วยสี่พันก็เอา
เนาะ
บ่ใส่น้ำตาลบ่หัง
นี่เด้อเอาสามหน่วยนี่เด้อข่อยสิให้เพิ่นเจ้าบ่มีมีดบ่
มีเลยก็ได้จะเอาไป
อันนี้เด้อนี่เด้อเอาให้แน่
ได้ได้
ใส่ถุงให้แน่นะสิบ่ได้ซิมมึงนะ
อันนี้
ฮะเออ
ที่โอ้ยก็บ่ได้ซื้อมา
ปาดซิมนำกันนี่ล่ะข่อยกินบ่เบิดดอก
เอามีดมาเลยเด้อ
มาซิมเบิ่งว่าคือน้ำเพิ่งคือน้ำตาล
เจ้ามาซื้อเจ้าบ่ทันลองติ
บ่บ่ได้กิน
เอาเจ้าคือบ่ลองเบิ่งนะ
ลงเขาเจ้าบ่ปอกกินบ่ทันกินโอ้ย
โธ่มันต้องลองเบิ่งแหมมันสิหวานคือคำว่าบ่เนาะ
จะกินของเขานั่นนะเราว่าบ่เท่าใส่น้ำตาล
อันใหญ่ก็น่าได้ว่าอันนี้เราจะเห็นกองนี่อันนี้ใหญ่กว่านี้สิว่าอันนี้น้อยอันนี้ใหญ่
โอ้ไปได้บ่ล่ะได้อยู่นะ
เราบ่รู้ว่าอันใดใหญ่อันใดน้อย
เนาะรถน้อยๆดอกเว้ย
เอาไว้แคมทาง
มากน้อยนี่ก็อันพันธุ์เดียวกันเนาะกับตัวใหญ่น่ะเนาะ
ยังว่าเขาก็บ่ฮู้ผู้เขาปลูก
แต่ว่ามันสิแซ่บคือตัวใหญ่บ่วะ
มันแซ่บตัวง่ายแล้ว
ฮะ
ตัวน้อยมันมีแต่เปลือก
บ่
อืมอันนี้ผู้เขาบ่มีเงินเขาซื้อเอา
โอ้
เอาไปขายก็ <coughs> ซื้อหน่วยห้าร้อยเอาไปขายก็ซ้ำหน่วยสองพัน
ใส่ตัวน้อยนี่ให้ลองจักหน่วยเลยนะ
เอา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 ไหมเอาตัวใดก็ได้เอาเลย
ข่อยอยากลองว่ามันสิแซ่บคือกันบ่ซั่นน่ะวะ
เอา
เอาตัวน้อยนี่อันหนึงเด้อ
ได้ได้เอา
ปาดซิมเบิ่งนี่อยากอยากทดลองเบิ่งตัวใหญ่กับตัวใหญ่นี่ตัวใดแซ่บนี่นะ
ยังว่าเนี่ย
เนาะ
เอาไปปัดอยู่บนห่มมันว่าเด็ดหอน
เออแม่นพุ่นละปาดอยู่แคมทางพุ่น
เออรถในกระยายมาไข่นี่พี่ซ่า
พี่พี่เด้พี่เด้
ให้ปั้นลงเบิ่ง
ปาดให้ห่มปีมันจังบ่ฮ้อนปาดกินน้ำกันกันตัวนี่
ปั้นหัวยางลงเบิ่งเนาะ
เออ
ปั้นหัวยางลงเบิ่งก่อน
โอ้อยากเอาลองไปปลูกเบิ่งเนาะมันสิหวานคือเขาบ่เนาะ
จ้า
โอ้หวานปานน้ำผึ้งคือเขาว่าอยู่ได้กินมั้งหั่นบัดซื้ออยู่หลวงพระบางเนื้อมันคือบ่เป็นจังซี่เนาะ
เขาก็เอาพีบ่เอาอยู่หุ่นเด้อยู่เมืองค่ายหั่นน่ะ
เมืองไข่
อืม
อยู่ไสเมืองไข่
กองเมืองนะทางตัดเมืองสี่นะจำเอาไหม
เอาเจ้าลองซิมมึงติล่ะ
เออเออสิสิ
ซิมมึง
ทางตัดเมืองสี่
อืม
เป็นอะไรหวานวะ
หวานอยู่แต่มีส้มหน่อยๆส้มหน่อยหนึ่งว่ะ
ส้มเนาะ อืมเพราะนั้นเท่านั้นว่าบ่ทันใส่น้ำตาล ค่อยว่าเอามาซิมเบิ่งหน้าว่าแล้วบ่เอา
นี่แหมว่าหันคือหวานกว่านี่ว่ะข้อยซื้ออยู่แคมทางหวาน
ก็ซ้ำนี่ละ
มันก็หวานอยู่
อืม
มันก็มีส้มหน่อยหนึ่ง
ซ้ำนี่แหละถ้ากินเข้าแต่ละบ่อน
มันสิบ่คือกันเนาะแล้วแต่ดินเนาะ
แม่นล่ะ
เจ้าลองเอาหน่วยหน่อยเบิ่ง
อืมกินก่อน
หน่วยหน่อยนี่มันสิเป็นจังไดวะ
รสชาติคือกันเต้
บ่อาจสิบ่คือกันนะ
อยู่แค่นั้นก็คือกันซ้ำนี้
อืมเนี่ย
ก็ส้มได้วันเด้
ข้อยจะให้เจ้าลองเบิ่ง เจ้า อืม
ส่วนหลายมันส้มอยู่นะเส้นคลุกนะ
เจ้าเบิ่งตัวนี้ข้อยก็ซื้อแต่บักนัดนั่น
เออ
เอาเจ้าลองตัวนี้เบิ่งเอา
เอาตัวน้อยตัวลองตัวน้อย
บ่ว่านี่แม่นี่แม่ข้อยซื้อญี่ปุ่นแม่ลองตัวนี้เบิ่งโอ้ย
แม่แม่สิมันกันคือน้ำผึ้งนี่ล่ะมึงเว้ย
ลองตัวนี้ดู
อืม กว่านี่เลย
อืม
เนาะ
หวานเนาะ
อืม
ตัวนี้หวานนะ
อันนี้ส้มเด้หวานเด้
แต่ตัวนี้หวาน
สิมึงแม่ตัวนี้จะหุ่น
มาซิมตัวนี้นะ
เอาอันนี้รุ่นน้อยอันนี้นะ
อืม
เอาออกเนี่ยรุ่นน้อย
ตัวนี้ตัวน้อยเนาะอืมตัวน้อยส้มว่ะ
ส้มก็
ส้มหน่อยหนึ่งเนาะแต่ตัวนี้หวานเนี่ย
หวานเลย
หวานเนาะตัวน้อยส้มเฉพาะเป็นขายหาร่อยวะเนาะตัวน้อยส้ม
ส้มลายเนาะ
ส้มอยู่ตัวน้อยเนี่ยตัวน้อยส้มอืมตัวนี้ตัวนี้ซิมแซ่บตัวนี้แซ่บแม่แม่มาตื้มเมืองนะแม่ค่ะ
จิ้มน้อยๆนี่แห้งหวาน กินมังนัด มังนัดบันแอนอันนี้นะ
พูดนะ
มันเป็นบันกกงิ้ว
นี่บ่บ้านกกงิ้วที่เขาว่าบางนั้นบ้านกกงิ้วเนี่ย
บันกกงิ้วอยู่หง อันนี้ขึ้นกับบันแอนแล้วนะ
ผู้ใดก็ว่าอยู่บ้านกกงิ้วกกงิ้วบางนัด
เออ อันเจ้ามากกงิ้วแหละ
นั่นล่ะซื้อมาแต่บ้านกกงิ้วนั่นล่ะมันคือหวานแต่ว่า
เออ อันนี้มันบันแอนอันเนี้ย
บักนัดบ้านกกงิ้ว
เออ ขึ้นกับบันแอน
กินตัวนั้นก่อนกินตัวนั้นก่อนเจ้า
เอาให้เจ้าไปทางนะ
โอ้ย
กินมันก็บ่ร้อนนะ
กินหลายมันสิหลับคือเจ้าว่านั่นน่ะ
<laughs>
มันสิหิวนอนนะ
เอ้า
ขอบใจหลาย แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่สู้ทั้งพุ่นว่ะเจ้าบุญหวานกว่าวะ
ร้อนกว่า
เนาะ
นำกินก่อน
หวานหวานหวาน หามันบ่สู้ทั้งพุ่น มันซิมน้อยๆเบิ่งนะ หาน้อยๆ
อืม
ปาดเฮ็ดกีบหน่อยเด้อ เออ
ใส่ของเจ้าน้อยๆเอามาลองเบิ่งนะ
เราออกจ่อได้ฮัน
น้อยๆของเจ้านั่น
เราออกจ่อเลย
ฮะ
ลงเพจออก
<laughs> ทุกได้วันนี้นะ <laughs> กิน
<laughs> ฮะ
กินหมักนัดนึง
อืม
อันนี้หน่วยเรามาแต่หุ่นได้ในบักครับ
เอา เออเอาให้เอาให้เพิ่นกินด้วย
เอาซิมไว้นี่ป้าถูกบักประมาณแต่ลองบ้างไหม
ที่ที่ค่อยซื้อมาน่ะ
อันนี้เราเอามาแต่หุ่นอันนี้
บ้านกกงิ้วนั่นน่ะ
มาแต่กุ้งอยู่ไม่งั้นแหละเอาไฮไลท์อันแท้
เออไอ้มันก็มี
ลองซิมเบิ่งมันมีหลายแบบเนาะ
อืม
หวานบ่
มันคนว่านเนี่ย
เนาะ
กุ้งอยู่บ้านเนาะ
หวานเนาะ ญี่ปุ่นคือมันต่างกันเนาะดินมันต่างกันบ่วะเนาะ
ดินต่างกันอันนี้บ่หวานเท่านั้นเนาะ
บ่
นี่เขามันกกงิ้ว
เซ
เจ้าบ้านกกงิ้วแล้วมาเฮ็ดดินบันแอน
อืม
เออเอาเอาของเราซิม
บ่ก็กินข้าวได้
นะมากินเหล้ากันกิน
<laughs> กินเหล้ามันกินอยู่ว่าเด้
เออวันนี้โทรหากำลังเมานะ
ตัวนี้เฮ็ดเหล้าได้เด้บางนัดนี่เนาะ เฮ็ดเหล้าแซ่บนะ
ได้กินเราได้
ว่า
เฮ็ดไวน์นะ ไวน์บางนัดน่ะ เนาะ โอ้ตัวนี้เนื้อคืองามแต่ว่า
มีเพิ่นได้ใจขนาดนี้เพิ่นน่ะ
หึ ตัวนี้เนื้องามเนาะ สีมันงามแหมปะโตเบิ่งแหน่
ใต้นี่เป็นละเละเลยจ้ะ
เพิ่นเพิ่นไล่สดเลยได้นี่นะ
อืม
ละเละ
โอ้ คักแน่เนาะ
นี่ตกทันแหละ
บ่ตก
นี่ปลาทิมแก่
โอ้มันเน่าติ
บ่เขาปัดแบบนั้นมันง่าย
เฮ็ดมันงาม
อืม บอกให้มันงาม
ไอ้นี่เป็นเน่า
เบิ่ง ว่าเจ้ามันสิ
อืม เป็นน้ำคือน้ำผึ้งเลย
อันนี้เป็นน้ำมาแต่บันแอนอันนี้นะ
อืม
มันก็งิ้ว
แม่
ก็งิ้ว
ตัวนี้แซ่บเนี่ย
มันคนแม่น่ะ มันหวานเนี่ย
ตัวใหม่นี่ไหมของเพิ่นนี่ไหมอืมหวาน
กินเบิ่งแม่
เราหน่วยว่านซื่อเต้มาซิเบิ่งแม่
โอ้
เบิ่ง
มาเศร้าเมื่อยคนแม่
โอ้มึงนักค่อย
มาเศร้าเมื่อยคนแม่
ค่อย
ตัวนี้หวานกว่าอยู่ตัวนั้นดู
ธรรมชาติ
อันนี้ก็ว่านตื้มอันนั้นคือว่าเนี่ยเราหน่วยทำอิฐนั่นก็ฮักว่านหน่วยนึงเนาะหน่วยย่างนี่แหละ
อืม น้อยหน่อยบ่ค่อยหวาน
ทำหน่วยสิบแล้วหน่วยน้อยเฮามาจะหุ่นก่อนล่ะ
น้อยหน่อยจะเอามาน่ะบ่หวาน
มาจะหุ่นบ้านแอนบ้านกกงิ้ว
ใช่ปะ
คักแบบนี้
อืมตัวนี้ใส่ได้อยู่ มันสุกมัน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 สุกหลายแล้วมันมันเลยหวานนี่ก็ได้อืมเนื้อมันเส้นมัน
ก็จะเป็นเละเละแล้วเน่าแล้วบ่สุกเลยนะเป็นกลิ่นเน่าเหม็น
ใส่ได้อยู่
มันบูด
เอาละบัดนี้ กินหลายบ่อยหรอก
แต่ที่เนาะ
กินบ่เบิดดอกข่อย
มันบ่มันก็ใส่สารดไป
ใส่ได้บ่เนาะ
ได้สะบะ
ว่า
นี่ก็ว่างสะบะ
ไปหมูให้กูกินได้หวะตัวเองกินผู้เดียว
อืมแม่นอยู่
โอ้ไปขี่รถเมื่อยแล้วก็กิน
มาอันนั้นมาอันนั้นมาคือล้างมือ
อืมขอบใจหลายๆเจ้า
อ่า